ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่แพงจะพาเด็กๆไปเดินชมดอกไม้ขนาดใหญ่ที่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา นั่นก็คือแทนแทน มีใครรู้ไหมคะว่าดอกอะไร ใช่ค่ะ ดอกบัวผุด ชื่อเหมือนบัวแต่ไม่ใช่บัวนะคะ และความจริงเป็นพืชประเภทกาฝากอีกต่างหากมาค่ะ เราต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้า เดินขึ้นเขาไป และต้องกลับลงมาให้ทันก่อนมืดนะคะ เพราะดอกบัวผุดเขางอกและบานอยู่บนเขา ที่อุทยานแห่งชาติเขาสก อำเภอพนม เส้นทางเดินก็มีตั้งแต่ สาม กิโลเมตร และอาจจะไกลกว่านั้นนะคะ ก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรเลย ถ้ามีดอกบัวผุดบานไกลกว่านั้นค่ะ เพราะว่าบางปีเขาก็บานพร้อมๆกัน ใกล้ๆกันค่ะ บางปีก็บานไกลขึ้นไปแต่รวมๆแล้วก็อาจจะมีดอกบัวผุดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ดอกเลยนะคะ ดอกบัวผุด หรือที่เรียกว่าดอกบัวตูม หรือดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เส้นผ่าศูนย์กลางของดอกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ใหญ่มากนะคะ ที่บอกว่าเป็นกาฝากก็เพราะว่าดอกบัวผุดเนี่ยอาศัยกินน้ำเลี้ยงจากรากและลำต้นของไม้เถาวัลย์น้ำที่ชื่อว่าย่านไก่ต้ม เครือเขาน้ำหรือส้มกุ้งค่ะ ดอกบัวผุดไม่มีลำต้นไม่มีใบนะคะ แต่มีดอกขนาดใหญ่สีแดง อาจจะมองเห็นลายสีเหลืองๆที่กลีบดอกนะคะ ดอกตูมที่โผล่พ้นดินมานิดนึงเนี่ย จะเห็นกลมๆเหมือนเกล็ดของสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีสีส้มค่ะ แต่ดอกที่บานเต็มที่ก็จะเหมือนหม้อขนาดใหญ่ และข้างในก็จะมีแผ่นแบนๆคล้ายจาน ด้านในจะมีปุ่มคล้ายหนามค่ะ เป็นเกสรของเขานะคะ เด็กๆคิดว่าดอกบัวผุดสดๆเนี่ยหนึ่งดอกจะมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ หนักมากเลยค่ะ เขาหนักประมาณ สิบ กิโลกรัมเลยนะคะ ลักษณะที่สำคัญอีกอย่างคือ กลิ่นของเขานั่นเองค่ะ ดอกไม้ส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ แต่ดอกบัวผุดกลิ่นเหม็นมากเลยนะคะ กลิ่นเหม็นมากๆ เป็นหนึ่งในดอกไม้ที่มีกลิ่นเหม็นของโลกเรานะคะ เพราะยังมีดอกอื่นๆที่มีกลิ่นเหม็นเหมือนกันค่ะ อย่างดอกสบ ดอกนกกระทุง ดอกจิคาโล ดอกสตาเปเลีย ดอกกระหล่ำปีเหม็น และดอกแมลงยาวโร ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ดอกไม้เหม็นๆพวกนี้หาดูยากทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าเหม็นก็เลยไม่มีใครอยากปลูกไว้ในสวนเนาะ ดอกบัวผุดก็คงรู้ตัวค่ะว่ากลิ่นตัวเองไม่เป็นที่ชื่นชอบ ก็เลยไปอยู่บนเขาซะไกลเลย ความจริงพวกเขาจะขึ้นอยู่ในป่าฝนเขตร้อนค่ะ ตั้งแต่ภาคใต้ของไทยลงไปจนถึงแหลมมาลายูค่ะ แต่เพราะว่าดอกใหญ่มากและความแปลกก็ทำให้หลายคนอยากจะเห็นสักครั้ง จนต้องยอมเดินป่าเพื่อที่จะไปดูดอกบัวผุดค่ะ กรมอุทยานแห่งชาติเขาสกจะมีการเข้าไปสำรวจและเมื่อพบว่ามีดอกบัวผุดเริ่มบาน ก็จะเปิดเส้นทางให้นักท่องเที่ยวได้เดินป่าไปเที่ยวชมค่ะ เพราะว่าพวกเขาจะบานอยู่ได้แค่ สี่ถึงห้า วันเท่านั้นเอง โดยจะบานในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมค่ะ บัวผุดดอกใหญ่กลิ่นเหม็น แต่ก็เป็นตัวชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่านะคะ และจริงๆแล้วเขาก็มีประโยชน์ เพราะเป็นสมุนไพรที่หายากและมีคุณค่าสูงมากเลยค่ะ การจะไปชมดอกบัวผุดอาจจะต้องเดินไกล และต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ เพื่อความปลอดภัย และระวังไม่เหยียบปุ่มตาของบัวผุดที่ติดอยู่กับเครือเถาวัลย์ย่านไก่ต้ม เพราะว่าจะทำให้ดอกบัวผุดนั้นตายและสูญพันธุ์ไม่มีโอกาสที่จะได้เจริญเติบโตขึ้นมาได้อีกค่ะ
พระเจ้าประทานสัญญาว่าคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล